สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิทยนงคงคารัศมีนะคะ วันนี้อยู่ที่คณะวิศวกรรมเกษตรค่ะ วันนี้เราจะมาทำการสำรวจน้ำกันค่ะ มากันเลย นี่นะคะก็จะเป็นน้ำที่ได้ ก็จะมีความใสๆขุ่นๆ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กลิ่นกันนะคะ ไม่มีกลิ่นค่ะ ไปนะคะ เราจะมาวัดค่า พี เอช กันค่ะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ นี่นะคะคือค่า พี เอช ที่เราวัดได้จะอยู่ที่ประมาณค่าที่เจ็ดนะคะ เออ ต่อไปนะคะ เราจะมาวัดความขุ่นใสของน้ำกันค่ะ น้ำจะมีความใสขุ่นเล็กน้อยค่ะ สำหรับบริเวณตรงนี้นะคะ ณ คณะวิศวกรรมเกษตรนะคะ เราจะพบพืชน้ำก็คือต้นหญ้าแล้วเราก็จะพบปลาตัวเงินตัวทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิกาทิมาชัยค่ะ คณะศิลปศาสตร์สาขาการท่องเที่ยว ตอนนี้อยู่ที่สระข้างพิพิธภัณฑ์บัวค่ะ และนี่คือน้ำที่ได้จากสระค่ะ มีสีใส แล้วก็มีขุ่นเล็กน้อยค่ะ เราจะมาพิสูจน์กลิ่นกันนะคะ มีกลิ่นเล็กน้อยค่ะ ไม่เหม็นมาก ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ก็จะมาตรวจความเป็นกรดเป็นด่าง ด้วยกระดาษลิตมัสนะคะ ตรวจมาแล้วนะคะ สีอยู่ที่ประมาณลำดับที่เจ็ดค่ะ แล้วก็จะมาตรวจความขุ่นใสของน้ำนะคะ มีความขุ่นเล็กน้อยค่ะ สิ่งที่พบบริเวณสระน้ำข้างพิพิธภัณฑ์บัวนะคะ ก็จะมีสัตว์เป็นปลาค่ะ ส่วนพืชจะเป็นดอกบัวค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตรวจสอบแหล่งน้ำข้างตึกรปกันนะครับ ขั้นแรกเราจะมาตรวจสอบกลิ่นกันก่อนนะครับ เป็นกลิ่น เป็นกลิ่นเหม็นเขียวแล้วก็คาวปลานะครับ แต่ไม่เหม็นมากครับ ได้อยู่ครับ
สี
อันต่อไปเป็นสีนะครับ สีค่อนข้าง ใส แต่ก็มีความออกเขียวอ่อนๆอยู่นะครับ ต่อไปเราจะมาตรวจสอบค่า พี เอช ของน้ำกันนะครับ โอเคครับ ไปดูสีกัน สีของน้ำก็ อยู่ประมาณที่ระดับเจ็ดนะครับ ถือว่าเป็นเป็นระดับกลางๆครับผม ต่อไปเราจะมาตรวจสอบค่าความขุ่นใสของน้ำกันนะครับ น้ำมีมีความขุ่นมากกว่านะครับ แล้วก็ในบริเวณของสระน้ำนี้จะมีสัตว์ เป็นปลา เต่าแล้วก็ตัวเงินตัวทองนะครับ ส่วนพืชพันธุ์ พืชพันธุ์ในน้ำจะไม่มีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาตรวจสอบคุณภาพของน้ำที่สระน้ำด้านหน้าตึกวิทยาบริการกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตรวจสีของน้ำกันค่ะ ซึ่งสีของน้ำนะคะ ก็จะมีลักษณะออกเป็นสีขุ่นนิดๆค่ะ ต่อไปจะเป็นการตรวจกลิ่นนะคะ จากที่ดมนะคะกลิ่นของน้ำก็จะไม่มีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตรวจความเป็นขุ่นใสของน้ำค่ะ โดยใช้กระดาษสีคิริตค่ะ ซึ่งพอจากที่ตรวจโดยใช้กระดาษเซฟิลิสนะคะ ก็จะมีเออก็จะพบว่าน้ำนะคะ ก็จะมีลักษณะออกเป็นขุ่นนิดๆหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตรวจความเป็นกรดด่างของน้ำโดยใช้กระดาษลิตมัสกันค่ะ พอตรวจออกมาแล้วนะคะ ค่าของน้ำค่ะก็จะมีความเป็นกลางค่ะ อยู่ที่เลขเจ็ด ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตรวจชีวภาพในแหล่งน้ำค่ะ ซึ่งชีวภาพในแหล่งน้ำนะคะ ก็จะมีสัตว์แล้วก็พืชค่ะ ซึ่งสัตว์ที่พบนะคะ ก็จะมีเป็นปลาเสือค่ะ แล้วก็เต่าค่ะ ส่วนพืชที่พบนะคะ ในแหล่งน้ำตอนนี้จะมีต้นไม้ที่ล้มลงไปอยู่ในน้ำต้นหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายกฤษดาจินารมณ์นะครับ วันนี้จะมาตรวจสอบน้ำรอบตึกอธิการบดีนะครับ เอ่อน้ำมี สีที่ขุ่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกลิ่นนะครับ กลิ่นไม่ค่อยมีครับกลิ่นค่อนข้างเล็กน้อยเราจะมาตรวจสอบ สีของกระดาษลิตมัสกันนะครับ สีของกระดาษนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ลำดับที่เจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาวัดความขุ่นใสของน้ำกันนะครับ น้ำมีความขุ่นใสเล็กน้อยนะครับ ครับสำหรับบริเวณสระน้ำรอบตึกอธิการบดีนะครับ ก็จะพบพืชเช่นต้นหญ้านะครับ แล้วก็จะมีต้น มะพร้าวต้นปาล์มแล้วก็มีปลาครับ แล้วก็มีตัวเงินตัวทองด้วยนะครับ แล้วก็จะมี บัว ด้วยนะครับ